สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประวัติศาสตร์ฟังเพลินระหว่างทาง รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวในประวัติศาสตร์ไทยที่อาจไม่เคยได้ยินในห้องเรียน วันนี้เราจะพาไปสำรวจประวัติศาสตร์การรบที่น้อยคนจะรู้ นั่นคือการรบระหว่างสยามกับฝรั่งเศสในดินแดนมณฑลบูรพา อันประกอบด้วยพระตะบอง เสียมราฐ และศรีโสภณ ซึ่งท้ายที่สุดนำไปสู่การแลกเปลี่ยนดินแดนที่เจ็บปวด
เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เริ่มต้นจากการรบใหญ่โตเหมือนสงครามทั่วไป แต่เป็นความตึงเครียดที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นหลังวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง หรือปีพศสองสี่สามหก ที่สยามต้องเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศส และต้องยอมให้ฝรั่งเศสยึดเมืองจันทบุรีไว้เป็นหลักประกัน การพ่ายแพ้ครั้งนั้นไม่ได้จบแค่นั้น แต่ฝรั่งเศสยังคงเดินหน้าใช้ทุกวิถีทางเพื่อขยายอาณานิคมในอินโดจีนให้สมบูรณ์ ซึ่งเป้าหมายต่อไปก็คือมณฑลบูรพา ซึ่งเป็นอดีตอาณาจักรเขมรที่อยู่ภายใต้การปกครองของสยามมานาน
แม้ว่าเราจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการรบ แต่มันไม่ได้เป็นการปะทะด้วยกำลังทหารขนาดใหญ่เหมือนในหนัง แต่เป็นสงครามเงียบที่ฝรั่งเศสใช้ทั้งการทูต การข่มขู่ และการสร้างสถานการณ์เพื่อกดดันสยามอย่างหนัก ฝรั่งเศสใช้ข้ออ้างเรื่องอำนาจศาล ฝรั่งเศสพยายามแทรกแซงกิจการภายในโดยอ้างสิทธิ์ในการพิจารณาคดีของชนชาติเอเชียที่อยู่ในบังคับของฝรั่งเศส ซึ่งถือเป็นการลดทอนอำนาจการปกครองของสยามในดินแดนเหล่านี้ การสร้างความวุ่นวาย ฝรั่งเศสมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาก่อกวน สร้างความไม่สงบ เพื่อให้สยามบริหารจัดการได้ยาก และอ้างว่าสยามไม่มีความสามารถในการปกครองดินแดนเหล่านี้ การใช้กำลังกดดัน แม้จะไม่มีการรบขนาดใหญ่ แต่ฝรั่งเศสก็พร้อมจะใช้กำลังทหารเข้ามาข่มขู่ หากสยามไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้อง ซึ่งสุดท้ายแล้ว สยามก็ไม่อาจต้านทานอำนาจที่เหนือกว่าทั้งทางด้านทหาร และการเมืองในระดับสากลได้
สนธิสัญญาและผลลัพธ์ การแลกเปลี่ยนที่เจ็บปวด
ความตึงเครียดนี้ดำเนินไปจนถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ รัชกาลที่ ห้า ทรงตัดสินพระทัยลงนามในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส เพื่อยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ สาระสำคัญของสนธิสัญญาฉบับนี้คือ สยามยอมยกมณฑลบูรพาให้ฝรั่งเศส อันประกอบด้วยพระตะบอง เสียมราฐ และศรีโสภณ ซึ่งเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่ง ฝรั่งเศสยอมคืนเมืองจันทบุรีและตราดให้สยาม ซึ่งฝรั่งเศสยึดไว้เป็นหลักประกันมาตั้งแต่รศหนึ่งหนึ่งสอง รวมถึงอำนาจศาลเหนือชาวเอเชียที่อยู่ในบังคับฝรั่งเศส การได้มาซึ่งเอกราชที่สมบูรณ์ การยอมทำสนธิสัญญาในครั้งนี้ ช่วยให้สยามสามารถรักษาสิทธิสภาพนอกอาณาเขตในดินแดนส่วนอื่น ๆ ที่เหลือไว้ได้ และเป็นการปลดเปลื้องภาระจากการถูกฝรั่งเศสยึดเมืองสำคัญอย่างจันทบุรีและตราด
การตัดสินใจในครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่เป็นการยอมเสียสละเพื่อรักษาในสิ่งที่ใหญ่กว่า การแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ทำให้สยามรอดพ้นจากการเป็นอาณานิคมอย่างเต็มรูปแบบ และยังได้กลับมาปกครองดินแดนสำคัญอย่างจันทบุรีและตราด
เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้นครับ เมื่อกระแสชาตินิยมเข้มข้นขึ้นในสมัยจอมพล ป. พิบูลสงคราม การเรียกร้องดินแดนคืนจากฝรั่งเศสก็เกิดขึ้นอีกครั้ง โดยในช่วงปลายปี พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ขณะที่ฝรั่งเศสอ่อนแอลงจากการถูกเยอรมนียึดครองในสงครามโลกครั้งที่สอง จอมพล ป. พิบูลสงครามในฐานะนายกรัฐมนตรี ได้สั่งการให้กองทัพไทยเข้าโจมตีและขับไล่ทหารฝรั่งเศสออกจากพื้นที่พิพาท
การสู้รบครั้งนี้มีชื่อเรียกว่าสงครามอินโดจีน ซึ่งเป็นการรบขนาดเล็กแต่มีความสำคัญอย่างยิ่ง กองทัพไทยสามารถรุกคืบเข้าไปในดินแดนลาวและกัมพูชาได้อย่างรวดเร็ว โดยมีการรบที่สำคัญคือ ยุทธการที่ท่าแขก ยุทธการที่อรัญญประเทศ และยุทธนาวีเกาะช้าง ซึ่งเป็นการประทะทางเรือที่โด่งดังที่สุด
การรบครั้งนี้ใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือน ก็สามารถทำให้ไทยได้เปรียบทางด้านทหาร ฝรั่งเศสจำต้องยอมเข้าสู่การเจรจาไกล่เกลี่ยโดยมีญี่ปุ่นเป็นตัวกลาง และผลการเจรจาในอนุสัญญาโตเกียวทำให้ไทยสามารถได้ดินแดนที่เคยเสียไปคืนมาได้ คือมณฑลบูรพา พระตะบอง เสียมราฐ และศรีโสภณ และดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขงในลาวกลับคืนมาได้ทั้งหมด
เพื่อเป็นการฉลองชัยชนะและรำลึกถึงวีรกรรมของเหล่าทหารหาญที่เสียสละในสงครามครั้งนี้ รัฐบาลไทยจึงได้สร้าง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศและชัยชนะของไทยในครั้งนั้น
ส่งมอบดินแดนคืนเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้นครับ เพราะเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ฝรั่งเศสซึ่งเป็นฝ่ายชนะสงคราม ก็ได้เข้ามามีอำนาจในภูมิภาคนี้อีกครั้ง และได้มีการเจรจาเพื่อให้ไทยส่งมอบดินแดนที่ได้คืนมานี้ กลับคืนให้ฝรั่งเศสอีกครั้ง และท้ายที่สุดรัฐบาลไทยในขณะนั้น ก็ตัดสินใจส่งมอบดินแดนทั้งพระตะบอง เสียมราฐ และศรีโสภณคืนให้ฝรั่งเศส เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับการเข้าเป็นสมาชิกสหประชาชาติ และภาพลักษณ์ที่ดีในเวทีโลก และฝรั่งเศสก็ได้ส่งมอบดินแดนดังกล่าวให้แก่กัมพูชาในเวลาต่อมา
เรื่องราวของการรบและการแลกเปลี่ยนดินแดนในมณฑลบูรพา เป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับเราทุกคน มันแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของประวัติศาสตร์ในยุคล่าอาณานิคม และการตัดสินใจที่ยากลำบากของผู้นำในอดีต ที่ต้องเลือกระหว่างการยอมเสียสละบางส่วน เพื่อรักษาส่วนใหญ่ไว้ แล้วคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการตัดสินใจในครั้งนั้น